สวัสดีครับผมเอ จี ที Pro ลำลูกกาครับผม ก็ตอนนี้นะครับเปิดอู่อยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับเป็นอู่เฉพาะทางนะครับด้าน Ford Ranger ครับผมก็เดี๋ยวต้องเท้าความไปก่อนในช่วงแรกเลยนะครับผม Ford มันปี สองพันสิบสอง เนี่ยมันเปิดตัวมาด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามบึกบึนนะครับผมถูกชะตานะครับมองว่าเออมันสวยมันเท่นะครับเหมาะกับเราก็เลยได้ไปซื้อมันแล้วก็เราเนี่ยทำอู่อยู่แล้วอ่าแต่เราเราก็เบื่อรถตลาดอ่ารูปลักษณ์มันก็แบบเก่าๆอ่ะเนาะอ่าอันนี้มันใหม่เราก็อยากลองนะปรากฏว่าเนี่ยพอซื้อมาเนี่ยจะแต่งจะทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับก็เลยลองเองทำเองสร้างเองนะครับพัฒนาเองเริ่มเริ่มจากการซ่อมนะครับซ่อม modify นะครับแล้วก็งาน service อะไรพวกเนี้ยเราก็เริ่มเปิดอู่เฉพาะทางด้าน Ford มาตั้งแต่นั้นมาครับผม โปรเจกต์นี้นะครับที่เริ่มมา modify หรือเอามาโหลดนะครับผมก็ตอนแรกยังไม่ได้โหลดนะครับแต่เราอะ modify มาก่อนอยู่แล้วนะครับซึ่งเราพัฒนาอุปกรณ์ของแต่งเนี่ยเพื่อ รถ user car หรือ street use เนี่ยรถ Ford Ranger เนี่ย พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มันมีของใช้หลายรูปแบบนะครับเพื่อให้ ตอบสนองความต้องการนะครับเราก็ทำหัวฉีดเทอร์โบหรืออะไรต่างๆให้มัน match ขึ้นมาซึ่งเราก็คิดว่าการที่เราจะแสดงออกความสามารถเนี่ยเราก็เอาไปลงสนามซะอ่าเป็นที่แสดงออกความสามารถของเรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับ Ford Ranger สองจุดสอง นะครับก็เป็นโปรเจกต์ step แรกที่เราอยากจะให้รถบ้านอย่าง Ford เนี่ยสามารถขับแข่งใช้งานหรืออะไรให้มัน cover ได้ได้คุ้มค่ากับการที่ลูกค้าจะเสียเงินนะครับผมอ่าเช่นพวกเทอร์โบ step รถบ้านก็ก็แบบหนึ่งเราก็ทำไว้ปุ๊บมีเวลามีเขาเรียกว่าเป็นการเวลาการันตีใน สี่ร้อยสอง เมตรอ่าโอเคมันจบละตรงนั้นรถบ้านมีมีของครบละเราก็เลยลุยโปรเจกต์ drag คันนี้มาเลยเต็มที่นะครับก็เลยมาไล่ช่วงล่างอ่าไล่ช่วงล่างให้มันเตี้ยนะครับเพื่อ aerodynamic ที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็การออกตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้มันตรงโจทย์ยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องยนต์อันนี้ยังยังเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับ ไม่ว่าท่อนล่างท่อนบน ลูกสูบ ฝาสูบ หรือแคมอะไรต่างๆ ยังเป็นเดิมโรงงานอยู่ เราจะเน้นไล่ข้างนะครับ ไล่ข้างคือเทอร์โบเนี่ยเราใช้เทอร์โบ สามพัน นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามกติกางานแข่งต่างๆ เช่น บางสนามเนี่ย ซีซี บางสนามปาก ซี หก แต่ก็ยังเป็นเทอร์โบ สามพัน นะครับ เราก็จะมีสเปคที่เฉพาะของคันนั้นๆ ต่อมาก็จะเป็นชุดอินเตอร์นะครับ ชุดอินเตอร์เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นของบิดนะครับ หรือเกรดดี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าทำความเย็นได้ได้ดีนะครับ ระบายความร้อนได้เร็วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ชุด ไอ ดี นะครับ เป็นคอ ไอ ดี เป็นเป็นทรงเฉพาะที่เราออกแบบมาเนี่ยให้มันการ flow ของอากาศได้ดีขึ้นดีกว่าทรงเดิมนะครับเขาเรียกว่าเข้าเร็วออกเร็วประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับรายละเอียดในห้องโดยสารคันนี้นะครับ ก็ภายในเกือบจะเดิมนะครับ พื้นเดิมหรืออะไรต่างๆที่ที่รถสร้างมาเนี่ยยังอยู่แต่แค่เอาพรมออกกับข้างเอาเอาแผงประตูหรือเสาอะไรต่างๆอะไรที่ถอดได้เนี่ยเราถอดออกเพื่อเขาเรียกว่าไล่เบานิดนึงนะครับ แต่ส่วนแอร์วิทยุนะครับเบาะคู่หน้าอะไรต่างๆยังอยู่ พวกนี้ยังเปิดแอร์ได้นะครับ ก็ยังเขาเรียกว่าคงคอนเซปต์ street use อยู่นะครับผมช่วงล่างเนี่ยข้างหลังเนี่ยผมก็ลองมาหลายแบบนะครับ ทั้ง A-arm หรือการดัดแหนบจัดทรงแบบแต่แต่ก็มาจบที่ตัว traction bar อ่า traction bar ก็คือมันจะเป็นแขน arm ซ้ายขวา มีมีลูกปืนตาเหลือกอ่าคือคอยค้ำแหนบไว้นั่นแหละครับ ก็ผมคิดว่ามันมันเหมาะกับคันนี้อ่ามันเหมาะกับคันนี้ไม่รู้ว่าคันอื่นใช้ไงนะ แต่ผมว่าผมเจอในจุดนี้นะครับ มันออกตรงนะครับ แล้วก็รถบ้านเนี่ยผมว่าใช้ได้อ่ามันช่วยประคองช่วยทรงตัวอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ ตอบโจทย์ดี แล้วก็ล้อหน้าเนี่ยผมก็เปลี่ยนจากดุม หก รูเป็น ห้า รูนะครับ ไล่เบาหน่อยก็คือเปลี่ยนเบรกอ่าของเดิมเนี่ยเบรกจานเบรกเฉพาะจานเบรกเนี่ยก็ สิบ กว่ากิโลละอ่าเราก็เลยไล่เบาเป็นเบรก strength นะครับทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับหน้าหลังขาดไม่ได้เลยคือถ้ารถ drag นี่ต้องล้อเดฟอ่าถ้าได้ลองแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเวลามันมันดีจากวิ่ง สิบสอง ปลายอาจจะมาเหลือ สิบสอง กลางอะไรเงี้ยมันได้ถึง สอง หน่วยเลยอ่าผลงานล่าสุดคืองาน run drag ปี สองพันยี่สิบ ครับผมตอนนั้นทำเวลาไว้ดีสุดเนี่ย สิบสามศูนย์ อ่านะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ หาจุดหา หกสิบ ฟุต หา หนึ่งร้อย เมตร หา สองร้อย เมตร สี่ร้อย เมตร ไล่ตามลำดับนะก็มาจบด้วย step นี้ด้วยเวลา สิบสองสี่ ในมุมของผมนะครับสำหรับ Ford ผมมองว่า Ford เนี่ยมัน มันสวยอ่ามันสวยมันมันน่าน่าแต่งทั้งแต่งสูงทั้งสวยในแบบเดิมๆหรือจะแต่ง racing แบบนี้นะครับมันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนะครับว่าเราก็อยากแต่ง racing บ้างในเขาเรียกว่าใน Ford ทำ Ford Racing ดูมันมีเสน่ห์ของมันในตัวในรถแต่ละแต่ละยี่ห้อเนี่ยผมว่ามันมีข้อดีอ่ามันมีข้อเสียแต่เราพยายามจะให้นำเสนอในสิ่งดีๆออกมานะครับว่าแล้วส่วนที่มันดีเราก็เสริมให้มันดีขึ้นไปอีกครับผมอยากจะฝากสำหรับคนที่ที่กำลังมอง Ford อยู่นะครับหรือคนที่ใช้อยู่ปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้นะครับขอให้มันถูกจุดยินดีนะยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเรื่องเครื่องเรื่องอะไรต่างๆที่ที่มันมากับตัวรถถ้ามาที่นี่ผมช่วยคุณได้ครับผมอยากจะฝากผลงานนะครับ กับรถคันนี้นะครับผมก็จริงๆเป้าหมายของมันเนี่ยอยากจะให้ Ford เนี่ยมี ความนิยมหรือมีที่ยืนในในวงการไม่ใช่ว่าจะมีแบบซื้อมาใช้อย่างเดียวในทาง racing นะทาง racing Ford ก็ทำได้นะครับก็อยากจะให้เวลาไปเข้างานแข่งหรือเวลาไปดูงานแข่งเอ้ยมี Ford แข่งด้วยมันก็จะได้แบบถือว่าเป็นสีสันในวงการแล้วกันเราอาจจะไม่ได้แรงเหมือนเขาเหมือนค่ายใหญ่ๆเขาแต่ค่ายเล็กๆเนี่ยมันก็พอวิ่งได้ให้ร่วมสนุกได้นะครับผม
Does you need some gas?